สวัสดีค่ะ ณัฏฐ์พณิชาสุภานันท์ นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ สำนักงานเกษตรอำเภอแม่ลาน้อย
นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรคือเกษตรตำบลใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วเกษตรตำบลนี่ต้องทำอะไรบ้างครับ
โอ้เยอะแยะเลยค่ะ
ความเดือดร้อนไม่ว่าจะน้ำท่วม ฝน แล้ง
แมลงระบาด ก็เกษตรตำบลทั้งนั้นค่ะ
การอบรมให้ความรู้ ไม่ว่าจะเป็นความรู้ด้านการเกษตร การส่งเสริมให้เกิดการรวมกลุ่ม รวมไปถึงการทำแผนชุมชน ตลอดจนเรียนรู้เรื่องการแปรรูปสินค้าเกษตร เพื่อเพิ่มมูลค่าสินค้าเกษตร การพัฒนาเกษตรกรสู่ smart farmer วางแผนการผลิตพืช โครงการเกษตรอาหารกลางวัน ร่วมกับโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน รวมไปถึงการสร้างทัศนคติที่ดีต่อภาคการเกษตรแก่ยุวเกษตรกร และอื่นๆอีกเยอะเลยค่ะ
แล้วเป็นเกษตรตำบลในพื้นที่แม่ฮ่องสอนยากไหมครับ
อืม ถามว่ายากไหม ก็ยากแหละเนาะ แต่สนุกดีนะคะ ท้าทายดี ไหนจะเรื่องพื้นที่
ด้วยสภาพพื้นที่แม่ฮ่องสอนเป็นภูเขาสูงสลับซับซ้อนนะคะ การเดินทางจึงมีความลำบากค่อนข้างลำบากมากๆเลยล่ะค่ะ ความสูงและความชันของพื้นที่ทำให้ลำบากในการใช้เครื่องจักร และการจัดการพื้นที่ต้องอาศัยแรงงานคนเท่านั้น เดินทางไปยังแปลงเกษตรกรเพื่อส่งเสริมหรือตรวจพื้นที่นั้นก็ต้องอาศัยการเดิน เดิน เดินเท่านั้นค่ะ ความชันที่มากกว่า หกสิบ องศา ซึ่งมักจะทำให้ลื่นเป็นประจำค่ะ
นางเง่
วัฒนธรรมและภาษา
แปลว่า
ซึ่ง
ซอยสีเหลืองค่ะ
มีความหลากหลายทั้งละ
อ๋อ
ซอยสี
สีเหลือง
ว้า
อืมสีเหลืองนางเง่
กะเหรี่ยง ไทยใหญ่
นะนางซึงเอ้ย
ซึ่งแต่ละชนเผ่าก็มี
เออ
ปกติรู้จักแต่คำว่าหยุ่มปลายไง
วัฒนธรรมไม่เหมือนกันอีกค่ะ
เออยืมแปล
หยุ่มปลายไงแม่นหรอ
เออ เออ
หยุ่มปลายแปลว่ากินเหล้าถูกไหม
เออ
เออปามาจ้าว่าดิซอแล้วบ่คือทะเบียนแล้วว่าบ่มอมาอตาบ่มอตาได้เด้อเป็นเนี่ยบ่าปามาตามาจ้าว่าบ่คือเนี่ยบ่คือแล้วบ่มอคือ
อ๋อ
อืมบ่แค่คือ
บางทีเจอยาวๆก็ไปไม่เป็นเหมือนกันค่ะ
คือคุณป้าบอก
เออมันว่าอะไร
นะคือคุณป้าบอกคือได้ขึ้นทะเบียนเรื่องการปลูกข้าวไร่
อ๋อ มีเขาให้
ข้าวไร่
ค่ะ
การได้เรียนรู้วัฒนธรรมผ่านการบอกเล่าบางทีมันก็สนุกดีเหมือนกันนะคะ
ผิดผี เจ้า ตั้งแต่เด็กๆอ่ะ เด็กๆหนึ่งขวบถึงเนี่ยคนที่ยังไม่ได้แต่งงาน
นอกจากพื้นที่ที่ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ ไม่มีไฟฟ้าใช้ ถนนหนทางก็เป็นอีกอย่างหนึ่งค่ะที่ลำบากมากพื้นที่ก็ไม่มีถนนหรอกค่ะขี่รถในห้วยเอาโห adventure สุดๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะป้าหวัง คาน ไอ้หยองอ่ะ เดี๋ยวเรื่องไอ้หยองอ่ะ
ไข้ป่าเอยไข้มาลาเรียเอย
ไอ้หยองมันจะเกิดอุ้ย
เหลือบ ลิ้น แขกเจ้าประจำที่เจอกันตอนตรวจแปลงน้ำท่วม
หนึ่ง
ก็มีน้องคนนี้แหละค่ะ มาบ่อยพอๆกับเกษตรกรเลย
เออซาก สองตัว
สองตัวเลย
เนี่ย
โดนทุกปี
ออกซื้อสองตีกันน่ะ
อือฮึ
แล้วยากขนาดนี้ทำไมถึงอยากทำครับ
ความสุขมั้งคะ
ดีใจค่ะ ที่ได้เป็นฟันเฟืองตัวเล็กๆ เคียงข้างพี่น้องเกษตรกร ร่วมแก้ไขปัญหา พัฒนาคุณภาพสินค้า มีอาชีพ มีรายได้ที่ดีขึ้น มีคุณภาพชีวิตที่ดี มีความยั่งยืน บนพื้นฐานวัฒนธรรมของตนเอง จากหนึ่งคน สู่หนึ่งคน สู่ชุมชน เกิดเป็นความสุข อย่างยั่งยืน บนพื้นฐานเศรษฐกิจพอเพียง